เราไหน
ต้องข้างเออ
สวัสดีครับเช้านี้ไปไหนครับเนี่ย
ครับสวนผึ้งครับ
เออ
ไปไหนวันนี้ไปไหน
ฝากเพื่อนๆผมด้วยนะครับ
อ้าวคุณไปไหนอ่ะ
วันนี้ผมไม่ได้ไปครับ
อ้าว <laughs> ทำไมทำอย่างนี้ล่ะคุณ
ผมมีธุระด่วน กับมหาลัยครับ
เสียงเป็นอะไรกินน้ำก่อนกินน้ำตรงนั้นก่อน
เนี่ยยังเรียนอยู่เลยเนี่ย
<laughs> น่าไปแล้วนะ
จะ30แล้วยังเรียนไม่จบเลยขออาทิตย์หนึ่งนะ
จัดของจัดของ จะพอไหม
นั่นใครหน้าอย่างง่วง น่าพอ
จะไปไหนกันเด็กๆเด็กๆจะไปไหนกัน หนูจะไปเที่ยวไหน สรุปว่า
ย้ายครับผม
CRV
คราวนี้ไปไม่ได้นะตกรอบ
ใครจะซื้อรถก็ ดูความจุไว้ดีๆนะครับ
ติดแหลกเนาะ
ติดแหลกดีกว่า
สรุปว่าไงพอไหม
พออยู่นะ
โอ้โห
แน่นๆครับผม
แน่นจัดเลย
แน่นแบบว่า
2 วัน1คืนกับ2ครอบครัว
รู้เรื่อง
ไป1คันเดียว ใครไปบ้างยกมือขึ้น
จำไม่ได้ เดี๋ยวไปเจอที่นู่น
ดูให้จบด้วยนะครับวันนี้ผมไม่ได้ไปก็ดูให้จบด้วย
ไปเพื่อนเจอกัน
นะครับ
ทริปนี้ที่ไม่มีคุณ
ศรีบุญเรืองเมืองทองมหาสวัสดิ์
ใช่ใช่
ระหว่างเดินทางครับ นักยิงปลาเต็มสะพานเลย
อีกนิดนึงก็รายการแข่งแล้วอะ อยู่กันอย่างเยอะ
อันนี้นักยิงไก่
เป็นนักกินไก่เลย
แนะนำหน่อยแล้วปืนยิงปลา
โอ้โห ของจริง
นี่ของจริงนะ
ก็คือต้องแม่นมากเลยใช่ไหม
ต้องแม่นนะโห
เมื่อกี้เดินถือไปเป็นพวงน่าดูเด็เห็นบ้าน
ได้ไหมน่ะน่าจะได้ไหมน่ะขึ้นมา
เดินนั่นเขา เออมันแบบ
นครชัยศรีเลี้ยวขวา นี่ ไอ้เหี้ยคนขับตลอดไปไอ้เหี้ยไม่เอารถตัวเองมามึงก็ต้องขับเพื่อนเอ้ย
ขับตลอดไป ตอนนี้อยู่ตลาดนะครับ
ข้างหน้าทางเข้าสวนผึ้ง
เดี๋ยว ตอนเย็นกินอะไรเดี๋ยวไปทำให้ดู
ได้เลย
<laughs> แวะซื้อ ของทำกินนะครับ จานไป
เอาสองเลย
ซื้อเผา
5 บาทใช่ไหม
เดี๋ยวนี้กินอะไรเดี๋ยว
พี่
ไปไหนมาครับ
ไปซื้อน้ำมาไง กินไก่ไหม ไปซื้อไก่กัน
มาเลย ไป
มันไม่มีข้าวอะไรเลยอ่ะ
สาวๆซื้อไก่ ไปกินเที่ยงข้าวเที่ยง
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่40
แล้วแต่เลยอ่ะ
เอาชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งก็ได้ค่ะ
น่ากิน
ลงไปฝั่งนู้น
มีทางลงเหรอ
นี่เดี๋ยวเอาขับรถลงไปเลย เขาบอกให้ขับรถลงไปได้
<laughs> พนักงานที่นี่ดีเนาะ พูดอะไรนะครับ
กลางทับครับ เอาไงดีครับ
ลมไม่มีเลยครับวันนี้ลมไม่มีเลย
ร้อนมากดูหมาแหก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 กันใหญ่เลย
เปิดพัดลมให้หมาด้วยนะ หนึ่งสอง
ถอย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอีก พอครับ
เดี๋ยวมันจะ
ลึกกว่านี้
หล่นลึกกว่าเดิม
พอ เดี๋ยวต้องเอาไม้มาคัดล้อ ต้องคัดหน้าใช่หรอวะใช่รถต้องคัดหน้าโยกขึ้นมา
โอ้โห
เกี่ยวไหม
มาถึงแล้วก็เจอเลย
เจออะไร
นี่อ่ะ เจอคน
โอ้ยเฮียเหมือนว่างเลยสัตว์
เฮ้ยต้องสงสัย ไอ้ตรงนี้มันแข็ง
เออตรงหลังมันเหล็ก
พอทุบขึ้นมาเนี่ย
ใช่ถ้ามันขึ้นมาได้คือแม่งจบ แต่ถ้ามันขึ้นไม่ได้ยังไงก็อยู่นะ ใครมือไม่เปิดวะ
กูว่าเลอะ เบสมือเลอะป่ะ
ไอ้เบสอะ
เอาเลย
อุ้ยมือน่ะ
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวกูขอละ
จะได้ไหม แต่เสียวมันจะส่งไม่ได้แล้วพาเละไปด้วย
หน้ามืดยังฮะหน้ามืดยัง
พาลึก
โอ้ตายแล้ว
ฮะ
เออว่ะ
โซมมาก
กางเต็นท์ไม่ไหวแล้วนะ
จูนให้จูนขับไหม
พี่ยุ้ยไงพี่ยุ้ยอยู่ที่ไหน
เฮ้ยได้นะหน่อย
โอเค อ่ะยังไงป๊อกแป๊ก
ยังไงสำเร็จแล้วครับผม
มาถึงก็
ดูสภาพ เละหมด นี่ครับ มือปิ้ง
กูว่ามันจะเหนียวไปเนี่ย
เชฟมือหนึ่ง
<laughs> อีกมือหนึ่ง
และ ขาด
แม่
ถ้าเดินมาแล้วสะดุดนี่ได้คอนเทนต์เลยนะ
เชิญค่ะซีโอให้หยิบ
มือสั่นอ่ะขอให้หยิบอุ้ย
ไม่ให้ด้วยนะให้หยิบ
เอามันเลย
อร่อยปะ
เออ อ่ะแป๊ก
นี่เด็กอ้วนต้องกินอย่างนี้
ไอ้เหี้ยหมูพวงไหมจ๊ะไม่หานะ
มาอยู่
งามทั้งพวง เฮ้ย
อืม
ร้อนนะ
หวานอร่อย
เป็นไง
อร่อยมือพริกไทยด้วย
ไปกูเออเหี้ยเออไปทางกูไงกูขับตกลมไอ้สัตว์แต่ถ้ามึงขับมึงก็ต้องเลี้ยวไปท่าเดียวกูเลยไอ้เหี้ย เก้
ไม่แล้วกูเห็นแล้วตกหล่มแล้วปีใหญ่เลยแบบกูเพื่อนรู้ว่า ว้าว ว้าวขุดใหญ่เลย
ไป ใจพูดคำเดียวว่าเย็ดแม่ ใจพูดคำเดียวว่าต้องไป
แล้วมึงรู้ป่ะ
เย็ดแม่
ปาร์ตเดียวอ่ะครึ่งล้อเลยนะเว้ย
ก็ใช่อะสิ ก็กูเปิดประตูมาเนี่ยกูเลยไม่สู้แล้วแต่ไอ้เหี้ยนี่เขาสู้ต่อไง
เพื่อนๆโบกมือให้กล้องหน่อยโบกมือให้กล้องหน่อย วู้ อ้าวอันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนครับ
กราบสวัสดีวัยรุ่นลาดลีถ้าอยากให้ดีต้องมีช็อกเกล
โอเค โอเคจะไหนต่อ
วันนี้เราก็อยู่กันที่ สายธารและขุนเขาครับ เราก็มาปาร์ตี้กับเพื่อนสมัยปวชไอสัตว์มันจะเดินหนีกูไปไหนเนี่ย
อ้าวเหี้ยเพื่อนที่ไหนปวชที่ไหนเรียนที่ไหน
ไอ้เหี้ย กูก็เดินตามมึงเห็นเชือกไหมเนี่ยกูก็หมุนหมุน
อ้าวมันชีวิตของเราต้องมีอุปสรรคโอเค
ตอนนี้เราอยู่กันที่ลาดลี อยู่กับเดอะแก๊งอันนี้ก็มีก๊อฟ เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยไปตบเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้
โอ้ยตบหนักกว่านี้ก็เคยมาแล้ว
เอ้ยตบยังไงตบยังไง
ต้องถอดรองเท้าไหมไอ้แสบ แล้วก็มีไอ้เบสที่พ่อครัว
อ่า อ่ามิส
หัวควย
อ่าทำไมอ่ะ
มึงก็ดูตัวมันดิ
เออ อันนี้ไม่ตอนนี้เราไม่ได้เจอกันนานมากนะนานๆทีเจอกันที
แล้วก็ นี่เนี่ยแก๊งนี้ดีกว่า
อ่า
สายแคมป์ตัวจริง
นี่
ทำไม
เดี๋ยวเจ้มึงดู
อวยเต็มที่
option มึงดู option
อันนี้ประธานปลายวะ
ใช่
มึงยังเอาประธานอยู่อีกเหรอวะเพื่อน
อย่าพูดถึง นะจากไอ้เหี้ย
ทำไมครับทำไมครับ
แม่
อ่า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมือตากล้องจะสั่นเราไอ้สัส
อ่าโอเค
ทำไมทุกอย่างมันอยู่ที่กูหมดเลยวะตอนเนี้ย
แล้วยังไงต่อครับ
นี่
โซดา
เสี่ยออฟ
เสียออฟออฟทำไมออฟออฟออฟ
เสี่ยออฟดำเนิน
ทำไมถึงดำเนิน
ใครๆก็รู้จัก
แฟนชื่ออะไร
เอ้ยอย่าก็พูดไป
เอ้ย
เหี้ย
ทำไมพูดไปเลย
เดี๋ยวเล่าก็เพียวอีกอะคืนนี้
โอเค เอ้ยดีมีที่ฮาร์ด้วยที
แม่เย็ดปวดมือแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ส่งหัวใจเล็กๆไปแต่ก็ไม่ถึงอยู่ดีหรอกไอ้สัส
โอเค
โอ้เจ็บเจ็บปาดเดาเนี่ย
นี่แล้วก็ พี่ปอ
มีขาว
หมีขาวไม่ใช่พี่ปอเหรอ
พี่บออะไร
เพราะอะไรวะ
ปอกแดก
อะไร
แดกกระดอ
อะไรก็ดอโอเค
ฉายาเลยอวัตบาทนเลยเฮีย
อ่า
อะไรขอสเต็ปสักทีได้ไหมเพื่อน
เอาสั่ง
แม่มึงยึดพื้นก่อนเลยไอ้สัส
เลย
ไอ้เหี้ยมันเป็นเชียร์ลีดเดอร์แน่นอนอะสภาพเนี้ย
วันนี้เรามาเที่ยวที่ลาลีนะอย่างชิล
รีวิวที่พักหน่อย
เฮ้ยพ่อลูกอ่อนอ่ะ
แม่งโคตรชิล นานๆทีได้เจอกันทีนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูรีวิวตามกล้องให้มึงเอากล้องมานี่ ไอ้สัตว์
สวัสดีครับ ผมชื่อแบงค์นะครับ เด็กบางแคแคร์บางคนพลพลคนกันเองครับ
อยากได้ ไอ้สัตว์
มันเหมือนจำลองบ้านที่มันอยู่ในป่า
อันนี้เก็บครับผม ขออนุญาตเก็บ
ทำไมเก็บคะ
ออฟกอล์ฟอยู่ว่าก็เอาหน่อยอะ
เฮ้ย
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อมึงอย่าพูดว่าไม่มีอะไร เลือดมึงขึ้นหน้าไอ้เหี้ย
ตาย
ว่ากว่าจะโดนนะโดนสักเม็ดนึง
พวกแม่งเหี้ย
เฮ้ยแต่เชื่อกูเรารอดไอ้ที่นี่โดนคนเดียววิ่งไปคนแรก วิ่งเปิด
แต่ตอนที่ปลายมึงไปเล่นอ่ะ
กูไม่มีตังค์กินข้าวมึง5 บาท ไอ้แบม5 บาท
เรารวมตังค์
ไอ้แป้ง5 บาทไอ้นาย5 บาทไอ้ไผ่5 บาทไอ้ปลาย5 บาทแดกข้าวจาน
นึงตอนนั้นเรามา
แล้วแป้งมันแค้นไอ้เหี้ย
ไอ้เช่นแล้วมึงคิดดูเตะมาเนี่ยลงถ้วยไอ้ไผ่ก็จริงเว้ยแต่มันลงมาตรงนี้แล้วน้ำซุปเข้าจานกูหมดเลย
อ๋อไอ้เหี้ยนี่โมโห
เย็ดแค่โอ้โหแบบขึ้นหน้าเลยไอ้สัส
ต่อยเด็กปวสไอ้สัตว์เหี้ยต่อยเสียหลักเลย
เออขอโทษก็ได้เว้ยแม่งเดินมาบอลหน่อยดิ มันพูดคำเนี้ยบอลหน่อยดิ รอคุยอะไรล่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยบอลตีนะ
มันฉุนเว้ยตอนนั้นมันฉุนแบบฉุนมากแบบ ถ้าขอโทษมันจะเป็นอีกเรื่องนึงเลย
แต่เป็นคนละ feeling
ใช่ใช่ใช่นี่มาเฮ้ยบอลหน่อย บอลเดะพ่อมึงไง
แบงค์ก็หันมาแบบ เอา
ไม่พูดเลยเลยเหรอ
เอาแม่งเลย
เข้าไปใส่เขาเลย
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยแก๊ง
ตื่นมาแล้วก็หากู
เบ็ดไอ้เหี้ยกูถามต่อวะ
มันนึงกับอันนี้ กูไม่แน่ใจว่าแพรมันหลับ
อันนี้ไม่
ยังหือไอ้กันแล้ว
เอาเลยพี่ปายหน่อยอยากฟัง
ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยมาขนาดนี้ก็ต้อง
เฮ้ย
ไม่มีเลย
อะไรดำๆนะ
แดกตะไคร้เป็นน้ำได้ก็แดกไปแล้ว แต่มันโคตรอร่อยนะวันนี้
รองเท้าซื้อที่ไหนคะ
คนมันเยอะอะใส่รองเท้าไม่ได้แล้ว
เฮ้ยขอยืมมั้งเลย
เนี่ยผัดกันใส่เลย
ยังไงคะ ถอดยังไงคะคู่นี้
รุ่นนี้เป็นรุ่น limited
ถอดยังไงคะ
อ๋อวิธีการถอดก็คือยากนะก็คือกระตุกหนึ่งอ่ะ
ขาดไหมคะข้างล่าง
ไม่ขาดไม่ขาด
โอเคเก็บไว้ใช้ต่อได้เนาะ
ผัดกันใส่ไป
โอ้ย
ดูดิ
ไอ้แม่มึงดูรอเพื่อน
ไอ้เบสเป็นไร
เต็นท์ขาด
อะไรวะเดินเดิน
เฮ้ยขาดจริงมั้ยเนี่ย
ขาดจริงขาดจริง
อุ้ย
ขาดจริง
เรียบร้อยเพื่อนกูจะนอนเปรซะหน่อย
หาหมอนให้เบส
ขาดเลย
นอนเต็มเพื่อน
น่าจะสุด
CLD on the way every day จะพาไปขึ้นภูเขา ลุยไปด้วยกัน ชมนกชมไม้ให้ชื่นใจ ให้วิวภูผาฉลองหัวใจ หมอกควันยามเช้ามาแต่หัวไหล It came the town Let's go on the way.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ
มึงเท่ไปอ่ะ
สายธารและขุนเขา นี่คือบรรยากาศเพื่อนๆ ก่อนที่จะกลับฝั่งนู้นก็มีนะครับยืนกันเป็นหน้าตับเลย
หน้าตับ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ Backstar Channel
เดียวดี เดียวดีดิ
เดียวดี Family
โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ช่องอะไรนะ
CLD Family
โอเค ช่องนี้เมื่อกี้ไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่ กดสตีนเราใครตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น
เฮ้ยใครจะไปตัดใส่ให้วะ
อ่ะเฮ้ดิ
เฮ้ย
ตัดเอานะถ่ายไปแล้ว
เออแบบอินเดียแบบว่าหลายมือ หลายมือ
จริงเหรอ เราเดินแบบทำหน้าแบบขมึง
มาเลยมาเลย
เฮ้ยพวกมึงมีแขนทำแขนให้กูนะ
เอา0.5หรือธรรมดาดี
เพื่อนเพื่อนที่อาชีวทนมาดูก็ <laughs> ดูสภาพพวกกูเพื่อนเอ้ย อ่ะสาวๆ
แน่นกันไปหมด
น้ำแข็งยังปิดไม่ได้เลย
ลงมานะ ตอนแรกมันอยู่ข้างบนคือมันร่วงลงมา
ดูข้างหลังเลย
หมาร่วง
คือ energy ไงต้องเป็นคอนเทนต์ทุกอย่างชีวิตกูต้องมีคอนเทนต์
topic อะไรนะ
ก็คือหมายความว่าแบบ ต้องขายเทปมวนละ20 บาท นะขายเทปมวน20 บาท เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเล่าก่อนตอนนี้ก็ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะกูถึงไหน อ๋อก็คือถามเพื่อนว่า
จะขายเทปไง
มันไม่มีใคร eye contact กับกูเลยอะทุกคนก็หันไปหากันหมด
นี่กูกำลังคุยอยู่
ก็คือคราวนี้
จะโดนเรียกร้องความสนใจ
ไอ้เหี้ยอ้าวพิธีกรน่ะเหมือนกล้องหลักไอ้สัตว์มึงจะให้กูนั่งมองเป็นกล้องช่องสามไม่ได้หรอก
เอ้ยโมโหโมโห
โอเคโอเค
ถามเพื่อนไง คราวนี้อ๋อเดี๋ยวถึงไหนอ๋อ
ถึงไข่เทปไข่เทป
คราวนี้แบบเพื่อนบอกเมียท้องโอ้ยโคตรสงสารเพื่อนเลยขายเทปคาสเซ็ต
ครับผมแปดยี่สิบ
พี่บอลเสียงไม่ชิน
แผ่น20 บาทขายน้ำหลวงแต่ตกเย็นนี่แดกเหล้าด้วยกันนี่สองตัวเฮี้ยนี่
20บาทแน่นอน
ขายได้300แดกเบียร์ไป120แต่เก็บเงินคลอดลูก
พ่อลูกจริง
กูก็เลยคิดว่ามึงต้องเก็บประมาณ4 ปี
<laughs>
ก็เลยจนครบคลอดลูกก็ลูกมึงเกิด9 เดือนก็ไม่น่าพอ จนสุดท้ายแล้วก็เลยรู้ว่าไม่ใช่ลูกมัน
อ้าว
ดีดี
เป็นไง
อ้าว
ไอ้เหี้ยหน้า
ลูกพ่อกระดอเพื่อน
รอใคร
กระดองใคร
อันนี้คือปลดล็อกว่า
ไอ้ดอกไอ้เหี้ยหักมุมนี่กระดองมึงเลยเนี่ย
เอาดีๆกระดองใคร
กูก็อุตส่าห์ไม่บอกใคร